มะไฟจีนนะครับอยู่ที่น่านมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้ว ที่นี่ก็ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านมะไฟจีนก็ตั้งแต่คุณแม่เป็นผู้นำกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สร้างอาชีพทำกันจริงๆจังๆส่งเสริมกันปลูกมาแปรรูปเป็นผลไม้อบแห้ง มีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลาย เราได้โรงเรือนที่ได้มาตรฐานและมีอย.ปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งคัดสรรก็ได้สินค้าโอท็อปเพศอาหาร ห้า ดาว ปีนี้มะไฟจีนก็อยู่ใน list ของการขึ้นทะเบียน จี ไอ มะไฟจีนดูเผินๆเนี่ยมันจะทรงเหมือนมะไฟไทย แต่เราศึกษาแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมะไฟจีนเป็นตระกูลส้มไซตรัสหวานอมเปรี้ยวจะเป็นสีเหลืองสีส้มหรือสีทอง เราใช้กระบวนการอบแห้งด้วยความร้อนจากแสงอาทิตย์สารหรือคุณประโยชน์ที่อยู่ในมะไฟจีนมันก็ไม่ได้หายไปไหน รสชาติก็ยังคงเดิมมะไฟจีนครับเราเก็บผลผลิตแค่ สาม เดือน แต่เราจะแปรรูปให้เสร็จเก็บไว้ในห้องเย็น เพื่อขายให้ได้ทั้งปี หลังจากนั้นเราก็จะมีผลไม้ชนิดอื่น เป็นกระท้อนมะขามป้อม กระเจี๊ยบขิงอบแห้ง ที่นี่เป็นกระบวนการแปรรูปเขาเรียกว่า low carbon process เราแปรรูปโดยพลังงานแสงอาทิตย์ เราพยายามจะทำสินค้าของเราสร้างมูลค่าเพิ่มในรูปแบบของน้ำมะไฟจีนเข้มข้นเป็นสารตั้งต้นในการทำคราฟต์โซดาเป็นสารตั้งต้นในการทำเมนู signature ต่างๆเราพยายามจะไปขายข้างนอกน่าน มันก็จำเป็นที่จะต้องทำบรรจุภัณฑ์ทำคุณภาพของสินค้า ให้ไปอยู่ในร้าน modern trade ต่างๆ เพื่อให้เกิดการรับรู้แล้วก็มีการซื้อขายสินค้าภายใต้แบรนด์เพียงตะวัน ง่ายต่อการซื้อขาย ง่ายต่อการซื้อไปฝาก ง่ายต่อการซื้อไปทาน บรรจุภัณฑ์ของทางเพียงตะวัน มันจะสื่อไปถึงความสะอาดของเรากระบวนการผลิตของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหน เราทำการตลาดเองในเครือข่ายจังหวัดน่าน ไปจำหน่ายตามร้านขายของฝาก ร้านค้า modern trade ร้านกาแฟในต่างจังหวัด ที่เหลือก็จะเป็นอยู่ในช่องทางออนไลน์ของทางเพียงตะวันทั้งหมดความตั้งใจในการสร้างแบรนด์เพียงตะวันคืออยากให้แบรนด์ตัวนี้เข้มแข็ง พอพูดถึงคำว่าเพียงตะวัน ทุกคนจะรู้จักว่ามันมาจากจังหวัดน่าน เป็นการบูรณาการในส่วนของการคงอยู่ของทรัพยากรธรรมชาติ ที่ชื่อว่ามะไฟจีน ให้ทุกคนได้รู้ ให้คนน่าน คนในหมู่บ้านได้ตระหนัก ให้ชุมชนรุ่นต่อไปได้รู้ว่ามันสามารถสร้างมูลค่าให้กับชุมชนได้